เข้าทางเอ็นคุนคูพร้อมย้ายหนีสิงห์ มิเกลกระตุ้นเชลซีซื้อหน้าใหม่ เชลซีแอบเลไมนู สวัสดีครับ ขอต้อนรับไปช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแล้วก็ข่าวในวงการฟุตบอลแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่องบดินทร์มีเรื่องเล่านะครับผมอ่ะก่อนจะไปเริ่มนะใครที่ดูชอบใจกันแต่ยังไม่ได้กด subscribe กันฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ในทุกช่องทางของบดินทร์มีเรื่องเล่าใครไม่กด follow ใครไม่กดติดตามฝากกด follow ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมเช่นเดียวกันกับวิว product ข้างล่างนี้นะสินค้าในใจเพียบเลยนะครับผมทั้งเสื้อทั้งแว่นทั้งไมค์ทั้งโคมไฟอะไรต่างๆของเพียบเลยนะครับผมไปตามๆกันได้เลยนะอ่ะวันนี้ต้องไปเร็วนิดนึงนะข่าวเยอะมากนะครับผมอ่ะไปเริ่มกันที่ คำพูดก่อนละกันเป็นพอดแคสต์นะครับผมของจอห์นโอบีมิเกลนะเป็นตำนานแหละเป็นนักเตะของอดีตนักเตะของเชลซีนะครับผมมีการพูดถึงนะว่าเชลซีเนี่ยเฮ้ยมันควรจะไปได้ดีกว่านี้ด้วยนะถ้ามีกองหน้าที่มันคมๆแบบนี้คือไม่ใช่โอบีมิเกลหรอกพวกกูก็รู้อยู่แล้วนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยโอบีมิเกลเนี่ยพูดว่ายังไงนะพูดหนักเลยเนี่ยก็คือโจมตีไปที่นิโคลัสแจ็กสันนะโจมตีไม่ได้เน้นไปที่นิโคลัสแจ็กสันละกันใช้คำนี้นะครับผมเขาพูดใน โอ บี วัน Podcast ของตัวเองนะครับผมมีการบอกว่า เชลซีเนี่ยมันควรจะไปได้ดีกว่านี้นะครับผมหลังจากที่ทำแต้มหลุดมือไปเนี่ยในสี่เกมหลังสุดนะครับผมมิเกลเนี่ยวิจารณ์นะวิจารณ์นิโคลัสแจ็กสันนะครับผมว่าไม่คมเอาซะเลยนะเขาบอกว่ายังไงนะเขาบอกว่าแจ็กสันเนี่ย ทำประตูได้ไม่มากพอนะเขาเนี่ยวางตัวเองในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะเขาพาตัวเองไปหาบอลเนี่ยดีๆแล้วแต่กลับจบสกอร์ไม่ได้เขาทำประตูได้ไม่เพียงพอ เขาไม่ใช่กองหน้าที่เราจะพาไปเราไปติด top four แล้วก็คว้าแชมป์นะครับผมเขาไม่ใช่กองหน้าประเภทนั้นผมไม่คิดว่าเขาเนี่ยจะพาเราเข้าเส้นชัยหรือคว้าแชมป์อะไรได้นะเขาเล่นบอลได้ดีเชื่อมเกมได้ดีแต่เขาทำประตูได้ไม่มากนักนะ ทีนี้เนี่ยถ้าลองคิดดูนะถ้าเรามีวิกเตอร์โอซิมเฮนหรือว่าวิกโตร์เกียวเคเรสเนี่ยเชื่อผมเถอะเราเนี่ยจะสามารถแข่งขันเพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แน่ๆนะเอออ่ะพูดแบบนี้ก็จริงๆเราหองระแหงกันอยู่แล้วแหละคือโอบิมิเกลเนี่ยจะคอยเหมือนคอยพูดถึงนิโคลัสแจ็กสันอยู่เรื่อยๆใช่ป่ะเคยมีเคยมีเหมือนแบบกระทบกันในโซเชียลอะไรประมาณนี้ด้วยนะแต่มีช่วงหนึ่งที่นิโคลัสแจ็กสันฟอร์มดีอ่ะมิเกลก็หยุดพูดเรื่องนี้ไปแต่พอช่วงนี้กลับมาฟอร์มไม่ดีอีกแล้วเนี่ยยิงไม่ได้มาโอ้โหเกือบเดือนแล้วเป็นเดือนแล้วเหมือนกันนะครับผมมันเลยทำให้โอบิมิเกลเนี่ยมองว่ามันยังไม่ดีพอนะถ้ามีกองหน้าที่คมๆกว่านี้เชลซีอาจจะบินได้สูงกว่านี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะเออเอาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยโดนโอบิมิเกลจี้อะไรขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยจะเรียกฟอร์มตัวเองขึ้นมาได้หรือเปล่าและเชลซีเนี่ยจะไปซื้อกองหน้ามาเพิ่มหรือเปล่าอ่ะติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับผมแต่ เอาจริงๆนะผมว่า ให้ลองสังเกตโอบิมิเกลดีๆนะผมรู้สึกว่ามีการไปพูดคุยกับบอร์ดบริหารเน้นโครงสร้างของทีมพูดถึงทีมบ่อยๆอะไรประมาณนี้ไม่รู้ว่าอยากจะเป็นผอ.กีฬา <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ่ะไม่รู้ว่าเอ้ยหาอาชีพอะไรเพิ่มที่เชลซีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าอนาคตนะครับผมของนิโคลัสแจ็กสันเนี่ยจะเป็นยังไงจะดีขึ้นแค่ไหนหรือว่าจะสุดท้ายเนี่ยจะไปซื้อกองหน้ามาเพิ่มไว้มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะอ่ะ แต่อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับผมว่ามันเข้าทางมากๆเลยนะเพราะอะไรเพราะมีข่าวนะครับผมอันนี้เนี่ยโหจากแมตต์ลอนะแมตต์ลอเนี่ยไม่ได้พูดถึงแค่แค่ฝั่งของอันนี้คนเดียวนะไม่ได้พูดถึงแค่ฝั่งของเอ่อนักเตะแค่เอ็นคุนคูคนเดียวพูดถึงทุกอย่างเพียบเต็มไปหมดเลยนะครับผมมีการบอกว่ายังไงนะเนี่ยถ้าลองไปดีๆนะมีทั้งแมตต์ลอด้วยนะครับผมแซมซีด้วยนะฟาบิโซโรมาโน่แล้วก็ไซมอนจอห์นสันด้วยนะครับผมพูดหลายเรื่องมากเลยนะอ่ะพูดถึงเอ็นคุนคูก่อนละกันนะแมตต์ลอเนี่ยบอกว่า เอ็นคุนคูเนี่ยพร้อมย้ายออกจากเชลซีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเดือนนี้หรือในซัมเมอร์หน้ามีแนวโน้มอย่างมากเลยนะว่าเชลซีเนี่ยจะรับฟังข้อเสนอของเอ็นคุนคูนะเนื่องจากว่าเฟลิกเนี่ยสามารถทดแทนในตำแหน่งของ false nine ได้และมาร์กิลเนี่ยก็ทำผลงานได้เรื่อยๆเลยนะครับผมยังต้องมารอดูนะว่าจะมีการย้ายทีมหรือเปล่านะเขาเนี่ยอย่างที่บอกนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยเอ็นคุนคูเนี่ยยังต้องรอดูนะว่าการย้ายทีมของเขาเนี่ยจะทำให้สโมสรเนี่ยมองถึงการเซ็นสัญญากองหน้าคนใหม่ในเดือนนี้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะส่วนแซมซีนะครับผมบล็อกเกอร์ใน X นะครับผมมีการบอกว่า เอ็นคุนคูเนี่ยไม่มีความสุขกับเวลาลงเล่นที่เชลซีเลยนะครับผมและไม่ปิดความคิดที่จะย้ายทีมในเดือนในตลาดซื้อขายรอบนี้ด้วยเหมือนกันนะแล้วก็ เป เอส เช เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในสโมสรที่จับตามองอยู่ในกรณีที่ว่าโคโลมูอานี่เนี่ยย้ายออกจากทีมไปนะครับผมโรมาโน่แล้วก็ไซมอนจอห์นสันนะมีการพูดถึงเหมือนกันนะโรมาโน่เนี่ยบอกว่า ในตำแหน่งตัวรุกเนี่ยเชลซีเนี่ยอาจจะทำอะไรบางอย่างในเดือนนี้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะถ้าเกิดอะไรขึ้นกับมูดริกต้องรอดูกันนะครับผมทีนี้เนี่ยเอ็นคุนคูเนี่ยเราไม่รู้นะว่าสโมสรเนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับนักเตะประเภทไหนและกำลังจะพิจารณาตัวเลือกอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ไซมอนจอห์นสันแอตติยูเคเนี่ยบอกว่า กองหน้าและปีกเนี่ยเป็นตำแหน่งที่อยู่ภายใต้การพิจารณาในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมูดิกเนี่ยอาจจะโดนแบนยาวนะหากยังมีผลตรวจตัวอย่างเป็น B บวกแล้วตัวอย่าง B เนี่ยออกมาเป็นบวกนะครับผมและถ้าเชลซีได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมสำหรับเอ็นคุนคูนะก็อาจจะมีการดึงกองหน้าเข้ามาเพิ่มนะและเลียมดีแลบเนี่ยของอิปสวิชก็เป็นหนึ่งในสิบกองหน้าที่เชลซีเนี่ยกำลังพิจารณาอยู่อย่างใกล้ชิดเพื่อจะเซ็นสัญญากับกองหน้าในปีนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ เออเอาจริงๆเอ็นคุนคูเนี่ยผมบอกอยู่แล้วนะว่าเก่งไหมเก่งแต่ไม่เข้ากับแผนพอมันไม่เข้ากับแผนเนี่ยมันขายไปแล้วก็เอาเงินไปเล่นแร่แปรธาตุมาเป็นมาเป็นนักเตะตัวอื่นมันอาจจะ work กว่าก็ได้ด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าในเดือนมกรานี้เนี่ยคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูจะมีใครมาจีบแล้วมีใครดึงไปดึงไปร่วมทีมหรือเปล่านะครับผมอ่ะอนาคตจะเป็นไงค่อยไปว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ โอเคแต่ทีนี้เนี่ยอ้าวกองหน้าไปเสร็จใช่ไหมเมื่อกี้มีการพูดถึงปีกด้วยนะจากไซมอนจอห์นสันนะครับผมมีการพูดถึงคนนี้นะเจมี่หรือเจแมนบิโนคิเทนนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากโรมาโน่นะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีแมวมองทั้งเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลรวมถึงสโมสรอื่นเนี่ยไปติดตามดูฟอร์มของเจอร์แมนบิโนคิเทนอยู่นะครับผมของดอร์ทมุนด์เนี่ยหลายครั้งแล้วเหมือนกันดอร์ทมุนด์เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องยากที่จะเก็บบิโนคิเทนไว้ภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ซึ่งมีความสนใจมากขึ้นจากทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยเหมือนกันนะ บิโนคิเทนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้เพิ่งมีข่าวมีข่าวมาเรื่อยๆอยู่แล้วเหมือนกันนะครับผมแต่อย่างที่บอกนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะผมเคยพูดไปแล้วปีกเราเยอะแล้วเหมือนกันนะแล้วถ้าสมมติว่าอาจเกิดอะไรขึ้นกับมูดิกไปสักอย่างนึงเนี่ยอาจจะมีการดึงปีกคนใหม่เข้ามาร่วมทีมก็ได้ด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นจำชื่อกันไปแล้วกันนะครับผมเจมี่คิทเทนนะสั้นๆหรือว่าเจแมนบีโนคิทเทนนะครับผมอันนี้ชื่อเต็มนะเป็นเป็นปีกเป็นปีกชาวอังกฤษเนี่ยแหละครับผมแต่ไปอยู่ที่ดอร์ทมุนด์ตอนนี้นะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าจะมีการดึงจริงจังแค่ไหนเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงนี่หน่อยโอ้โหก็มาสองวันติดแล้วนะกับมาร์คเออมาร์คเคฮีนะครับผมตอนแรกจะพูดมาร์คกิว <laughs> มาร์คเคฮีอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากโรมาโน่นะครับผมบอกว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยไม่มีความตั้งใจที่จะเสียมาร์คเคฮีในเดือนมกรานี้นะซึ่งเชลซีเนี่ยรู้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้จะมีการเจรจานะครับผมอาจจะเป็น option ในการเรียก เทรเวอร์ชาโลบากลับมาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะและทีนี้รายงานจากแมตต์ลอเลยนะครับผมแมตต์ลอเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับผมแมตต์ลอเนี่ยบอกว่า เชลซีเนี่ยอาจจะระดมทุนนะครับผมเพื่อซื้อเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่ในการขายนักเตะคนอื่นออกไปก่อนในเดือนนี้นะซึ่งสโมสรเนี่ยกำลังพิจารณาหลายตัวเลือกเลยรวมถึงมาร์คเคฮีนะครับผมของคริสตัลพาเลซด้วยเหมือนกันเคฮีเนี่ยเป็นหนึ่งในกองหลังนะครับผมที่เชลซีเนี่ยกำลังพิจารณาและเป็นที่เชื่อกันว่าสโมสรเนี่ยได้เช็คราคาของเขาแล้วนะและการเซ็นสัญญากับเคฮีเนี่ยกลับเป็นตัวเลือกที่ยากนะและก็มีราคาที่แพงนะและยังไม่ได้มีการตัดสินใจนะครับผมตัวเลือกอื่นเนี่ยอาจจะเป็นการดึงเทรเวอร์ชาโลบากลับมานะแต่อย่างนั้นก็ตามเนี่ยการขายเขาให้กับคริสตัลพาเลซจะช่วยระดมทุนเพื่อไปไล่ล่าเป้าหมายอื่นได้ด้วยเหมือนกัน ยังต้องรอดูนะครับผมว่าชาโลบาเนี่ยจะย้ายกลับนะครับผมหรือจะย้ายอยู่ที่คริสตัลพาเลซแบบถาวรเลยหรือเปล่านะในขณะนี้นะครับผมเขาเนี่ย อาจจะไม่เต็มใจที่จะกลับมานะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโดนเชลซีไปเยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแยกซ้อมไม่ให้ใช้ล็อกเกอร์นะครับผมมันอาจจะมีผลต่อที่จะย้ายกลับมาด้วยก็ได้เหมือนกันนะเชลซีเนี่ยจะอาศัยยอดขายนะเพื่อต้องการระดมทุนเพื่อจะซื้อนักเตะเข้ามาในเดือนนี้นะครับผมซึ่งจะช่วยให้ทีมของมาเลสกาเนี่ยมีความสมดุลในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนะส่วนดิซาซี่เนี่ยมาเลสกามองแล้วนะว่าไม่เหมาะกับสไตล์การเล่นนะครับผมแล้วก็อาจจะมีการยืนยันที่จะปล่อยออกไปก็ได้ด้วยเหมือนกันนะเช่นเดียวกันนะเรื่องของอาการบาดเจ็บของโฟฟาน่าและก็บาเดซิลเนี่ยจะทำให้ต้องซื้อนะครับผมแต่จะซื้อแบบไม่ตื่นตระหนกไม่มี panic buy นะครับผมแต่สโมสรเนี่ยกระพิจารณาตัวเลือกอย่างละเอียดนะและพร้อมที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะถ้ามีโอกาสที่เหมาะสมเข้ามาด้วยเหมือนกันนะ อย่างที่เคยพูดไปแล้วมันมีบางข่าวนะบอกว่าโอ้โหพาเลสเนี่ยก็ยังยืนยันราคาเดิมนะขอเจ็ดสิบล้านเท่านั้นนะก็คือไปให้คนอื่นซื้อ <laughs> ถ้าเจ็ดสิบล้านเนี่ย ซึ่งถ้าสมมติเจ็ดสิบล้านจริงๆอ่ะถ้าเจ็ดสิบล้านจริงๆอย่าลืมเมื่อวานผมพูดไปแล้วนะว่าเชลซีเนี่ยมีมีเป็นส่วนแบ่งจากการขายในอนาคตด้วยใช่ป่ะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติว่าทะลึ่งไปเลยเจ็ดสิบล้านปอนด์ เจ็ดสิบล้านปอนด์เนี่ย เอ่อประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณ สิบสี่ ล้านปอนด์นะหักลบกบหนี้ไปประมาณ ห้าสิบหก ล้านผมว่าก็ยังแพงไปอยู่ดีแต่ถ้าสมมติว่าลงมาได้ประมาณ ห้าสิบ ล้านแล้วเรามีแบบเรามีส่วนแบ่งอ่ะเออมีแบบส่วนแบ่งแล้วเอาไปเป็น cashback อีกประมาณสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยเออผมว่าอย่างเงี้ยดูฟังได้สำหรับมาเคฮีสี่สิบล้านปอนด์โอเคถูกป่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยอ่ะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายเนี่ยเชลซีจะได้กองหลังคนไหนมาร่วมทีมจะเป็นมาเคฮีหรือเปล่าหรือจะเป็นตัวอื่นเดี๋ยวไว้มาติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเคเอาจากข่าวจากกองหลังผ่านไปใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวก่อนมีอีกข่าวหนึ่งนะครับผมกับเรนาโตเวก้านะอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากไซมอนโจนของ Daily Mail นะครับผมบอกว่าเวก้าเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยได้รับความสนใจจากหลายทีมเลยนะและล่าสุดมีเพิ่มมาอีกสองทีมนั่นก็คือวูฟแล้วก็บอร์นมัธนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยอาจจะย้ายทีมแบบถาวรนะครับผมแม้ว่าเพิ่งจะย้ายมาจากบราซิลแค่หกเดือนก็ตามนะครับผมส่วนสตุ๊ตการ์ดแล้วก็นาโปลียูเวนตุสเนี่ยก็ติดตามสถานการณ์ของเวก้าอย่างใกล้ชิดด้วยเหมือนกันนะ ตอนนี้กลัวอะไรรู้ป่ะ ทีมแม่งสนใจเยอะแล้วเวก้าแม่งจะเหลิง อันนี้กลัวมากเลยเว้ยแบบเฮ้ย ไม่ง้อก็ได้อาจจะเป็นเหมือนแบบเอาลองคิดภาพนะถ้าสมมติว่ามีหลายทีมสนใจแล้วไปดื้อกับมาเลสกาอย่างเงี้ยแบบเฮ้ย ถ้าไม่ให้ลงเยอะกว่านี้เนี่ยย้ายนะเว้ยเออแบบนี้ก็กลัวกลัวมากเลยกลัวจะนิสัยเสียนะครับผมแต่ต้องรอดูกัน แต่มาทำให้เห็นแล้วนะว่าเฮ้ยแปลกเหมือนกันนะเพิ่งย้ายมาแต่หลายทีมสนใจที่จะดึงไปร่วมทีมมากเลยเหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะเนื้อหอมขนาดนี้สุดท้ายเนี่ยมันจะจบสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะสุดท้ายหรือว่าเชลซีจะใจอ่อนปล่อยเวก้าออกไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ้าวรอติดตามไปด้วยกันแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะส่วนข่าวต่อไปนะครับผมเป็นข่าวใหญ่แล้วกันนะงงมากเลยอยู่ดีๆมาจากไหนไม่รู้นะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยสนใจที่จะดึงคอบบี้ไมนูนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมและอีเนี้ยมีการรายงานจาก Daily Mail นะครับผมโดยคริสวิลเลอร์นะครับผมอันนี้เนี่ยอ่ะฟังไปก่อนแล้วกันนะเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยจะเจรจาสัญญาใหม่นะครับผมซึ่งมันติดขัดอยู่ตอนนี้นะกับคอบบี้ไมนูนะครับผมซึ่งได้มีการแจ้งกับสโมสรชั้นนำในยุโรปนะถึงความจริงนะครับผมว่าอาจจะโดนขายในเดือนนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันหรือหลังจากจบฤดูกาลนี้ เข้าใจว่าเชลซีเนี่ยเป็นตัวเต็งที่เซ็นสัญญากับไมนูนะถ้าเขาตกลงสัญญาใหม่กับแมนยูไม่ได้นะครับผมแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีการแข่งขันนะเป็นเขาเรียกนะเป็นคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกด้วยกันระหว่างแมนยูกับเชลซีนะครับผมนะสโมสรใหญ่ต่างแดนก็ตามเนี่ยแมนยูยังหวังว่าจะหาข้อตกลงร่วมกับไมนูได้นะซึ่งมีสัญญาตอนนี้เนี่ยจะถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะและเชื่อว่าเขาเนี่ยต้องการนะครับผมค่าเหนื่อยเพิ่มนะประมาณ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์รวมโบนัสด้วยยังไงก็ตามเนี่ยแมนยูเนี่ยพยายามจะหาทางลดเพดานค่าเหนื่อยลงมานะซึ่งงบเนี่ยจะทำให้เจรจามีความล่าช้ากับไมนูด้วยนะครับผมที่รู้ว่าอาจจะเรียกร้องค่าเหนื่อยที่ดีกว่าจากทีมอื่นได้ด้วยเหมือนกันและเป็นที่เชื่อกันว่าไมนูเนี่ยมีความกังวลเกี่ยวกับทิศทางของแมนยูนะและกลัวว่าจะไม่ได้เล่นในแชมเปี้ยนลีกด้วยเหมือนกัน คือถ้าสมมติมีแค่ Daily Mail แบบนี้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าเออฟังหูไว้หูไปก่อนก็ได้นะครับผมแต่มีรายงานมาจาก เนี่ยเดวิดออนสตีนมาเองเลยนะครับผมแล้วก็มีการพูดถึงว่ายังไงนะเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยอาจจะพิจารณาขายสองตัวเลยนะไม่ใช่แค่ไมนูนะครับผมมีอเลอันโดกรานาโชด้วยเหมือนกันนะซึ่งจะเป็นตัวเลือกนะครับผมเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะเหมือนปฏิบัติให้ตามกฎการเงินของ พี เอส อาร์ ด้วยนะครับผมแมนยูเนี่ย ยังไม่พิจารณาอย่างจริงจังที่จะปล่อยทั้งสองคนออกไปนะแต่ถ้าสถานการณ์เนี่ยในความเป็นจริงนะคือไม่สามารถตัดความเป็นไปได้เลยที่จะรับข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามานะเชลซีเนี่ยชื่นชมไมนูนะครับผมและก็เหมือนอย่างที่บอกนะครับผมเช่นเดียวกับกับนักเตะหลายคนเลยแต่ยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมตอนนี้เชลซีเนี่ยได้ติดตามดูไมนูนะเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เป็นไปได้แต่ยังไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นในตอนนี้นะเชลซีเนี่ยกำลังรวบรวมรายชื่อนักเตะจำนวนมากนะที่มองถึงการเซ็นสัญญาในอนาคตเนื่องจากว่าสโมสรเนี่ยมองถึงการเปลี่ยนแปลงอีกทีหนึ่งในปี สองพันยี่สิบหก ด้วยเหมือนกันนะไมนูเนี่ยยังไม่ได้เป็นเป้าหมายหลักในเดือนนี้นะครับผมและยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออะไรเข้าไปแต่แน่นอนว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะอายุน้อยที่มีศักยภาพซึ่งจะทำให้เชลซีเนี่ยจับตาดูสถานการณ์นี้อยู่ด้วยเหมือนกัน กลับไปที่ไมนูนะ คือถามว่ามี potential ไหมโอเคแต่อย่าลืมว่าแฟนๆแฟนๆแมนยูหลายคนเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าแอคอาร์ตแล้วแล้วก็เล่นแบบเล่นไม่ค่อยมีสมาธิกับเกมเท่าไหร่หรืออะไรประมาณอย่างนี้ด้วยนะและอย่าลืมหลักๆเลย เชลซีมีกองกลางเยอะมากถูกป่ะเอาแค่สามตัวหลักนะไกเซโดใช่ป่ะ เอนโซลาเวียอันนี้เนี่ยยังไม่รวมกับที่ซานโตสที่เหมือนแบบโอ้โหฟอร์มดีมากกับซาสบุกแล้วจะดึงกลับมาร่วมทีมเนี่ยถ้ามีไมนูมาอีกคนไอชิบหายลงตรงไหนไหนจะมีดิวสเบอรี่ฮอลที่ยังไม่แน่ว่าจะได้ย้ายทีมหรือเปล่าด้วยใช่ป่ะ คือถ้าถามผมความเป็นไปได้น้อยมากๆที่จะดึงไมนูเข้ามาลองคิดดูนะถ้าดึงไมนูเข้ามา ราคาจะเท่าไหร่และยังไงจะขายลาเวียแล้วให้ไมนูลงมาเล่นแทนอย่างนี้หรออันนี้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่แน่ใจเลยจริงๆอะเนาะถ้าสมมุติว่าถ้ายังมีตัวเยอะอยู่ขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าการที่จะดึงใครมาเพิ่มเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปนะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะครับผมว่ามันจะมันจะมีความเป็นไปได้เนี่ยมากขึ้นหรือเปล่านะคือแมนยูอยากจะขายเพราะว่าอยากจะเอ่อทำให้บัญชีเนี่ยมันดีขึ้นใช่ป่ะ แต่ก็ยังคิดว่าไม่น่าใช่เชลซีอยู่ดีที่จะดึงไมนูไปร่วมทีมนะเอาเพราะฉะนั้นฟังหูไว้หูไปก่อนแล้วกันถึงจะเป็นจากเอ่อเดวิดออนสตีนก็จริงนะแต่ก็ความเป็นไปได้มันน้อยมากๆเลยเหมือนกันอ้าวติดตามกันไปอย่างใกล้ชิดแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะหลังจากนี้ก็ข่าวกองเอ้ยข่าวกองกลางเพียบๆเลยนะครับผมทีนี้ไปพูดถึงคีนันดูสเบอรี่ฮอลกันหน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากฟาบิโซโรมาโน่นะแมตต์ลอแล้วก็ไซมอนจอห์นสันนะครับผมฟาบิโซโรมาโน่เนี่ยบอกว่าคีนันดูสเบอรี่ฮอลเนี่ยสามารถย้ายออกจากเชลซีได้ในเดือนนี้เลยนะหากมีข้อเสนอที่ดีสำหรับนักเตะแล้วก็สโมสรเข้ามานะครับผมเชลซีเนี่ยได้แจ้งกับดูสเบอรี่ฮอลตั้งแต่เดือนธันวาแล้วนะว่าอาจจะโดนปล่อยในตลาดนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันแมตต์ลอเนี่ยบอกว่าเชลซีพร้อมรับฟังข้อเสนอของดูสเบอรี่ฮอลนะครับผมที่ได้รับความสนใจจากทีมในเยอรมันนะแล้วก็ เขาบอกว่าดูสเบอรี่ฮอลเนี่ยที่เพิ่งย้ายมาในซัมเมอร์นะครับผมแต่ยังไม่ได้สร้าง Impact อะไรให้กับทีมเลยอาจจะย้ายทีมแบบถาวรในเดือนนี้ถ้าได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมนะไซมอนจอห์นสันของแอตติก ยู เค ก็พูดเหมือนกันนะบอกว่าดูสเบอรี่ฮอลเนี่ยน่าจะย้ายออกไปแบบยืมตัวนะครับผมซึ่งเวสต์แฮมเนี่ยเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจด้วยเหมือนกันนะ เออเอาจริงๆถ้าสมมติว่าพอตเตอร์มาแล้วถ้าสมมุติว่าเลงแล้วอาจจะเป็นดูสเบอรี่ฮอลก็ได้ก็อาจจะเป็นการยืมเพื่อเรียกความฟิตเรียกความมั่นใจอะไรก็ว่าไปอะไรประมาณนี้นะอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ด้วยเหมือนกันเอาเพราะฉะนั้นรอดูแล้วกันคิดว่าน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ย้ายนะแต่จะจะได้ย้ายในรูปแบบไหนเท่านั้นเองนะครับผมติดตามไปด้วยกันแล้วกันนะสำหรับดูสเบอรี่ฮอลนะครับ โอเคส่วนอีกคนหนึ่งที่เตรียมจะถูกปล่อยเหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือเซซาเร่คาซาเดนะอันนี้รายงานจากแมตต์ลอไซมอนจอห์นสันและก็จาลูก้าดิมาซิโอนะครับผมแมตต์ลอเนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยประเมินราคาของคาซาเดไว้มากกว่าประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับผมได้รับความสนใจจากทีมในเนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศสและก็อิตาลีนะไซมอนจอห์นสันของแอตติยูเคเนี่ยบอกว่าโตริโนได้ยื่นข้อเสนอสำหรับคาซาเดแล้วนะครับผมแต่ยื่นน้อยกว่าที่เชลซีต้องการนะเพราะว่าอยากได้เนี่ยมากกว่า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านยูโรนะครับผมและการย้ายทีมครั้งนี้เนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีการเผชิญหน้านะครับของสองสองสโมสรใน top six ของของซีเรียอาด้วยนะครับผมทีนี้เนี่ย ในยังมีทั้งอ่า top four ในทีมใน top four นะครับผมในฝรั่งเศสแล้วก็ทีม top three นะครับผมในเนเธอร์แลนด์ด้วยนะซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีความให้ความสนใจนะครับผมและเชลซีเนี่ยอยากจะขายคาซาเดมากกว่าปล่อยยืมตัวนะทิ้งท้ายจากจาลูก้า ดิมาซิโอนะครับผมบอกว่าตอนนี้มีเพิ่มมาอีกทีมหนึ่งนั่นก็คือนาโปลีเนี่ยต้องการเสริมในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับผมและให้ความสนใจไปที่คาซาเดนะซึ่งคาซาเดเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับผมอย่างที่บอกนะแล้วก็เอ่อกับเขาเรียกนะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคริสเตียนสเตนินีนะครับผมที่เคยเป็นผู้ช่วยโค้ชของคอนเต้เนี่ยตอนที่อยู่กับอินเตอร์แล้วก็คุ้นชินกับเคยคุ้นเคยนั่นแหละเคยเห็นฟอร์มของคาซาเดมาแล้วด้วยนะทีนี้ความสัมพันธ์ของทั้งสองสโมสรนะทั้งนาโปลีและก็เชลซีเนี่ยนับตั้งแต่ซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมซึ่ง คาซาเดเนี่ยจริงๆต้องการกลับไปที่อิตาลีนะในตอนแรกเนี่ยคาซาเดให้ความสำคัญกับย้ายไปที่โตริโนมากที่สุดนะแต่นาโปลีเนี่ยได้เร่งที่จะพยายามจะตัดหน้านะครับผมเพื่อจะคว้าคาซาเดไปร่วมทีมด้วยเหมือนกันนะ เอาจริงๆถ้าเป็นนาโปลีนะฟังดีๆถ้าเป็นนาโปลีผมคิดว่าเอาไปแนบอยู่ในดีลของโอซิมเฮนได้เลยนะเว้ยถ้าสมมติมีการสนใจขนาดนั้นจริงๆนะแล้วดีมาซิโอเนี่ยเป็นคนรายงานเองด้วยนะอาจจะเอาไปเล่นแร่แปรธาตุแล้วก็มาพูดคุยกับดีลของโอซิมเฮนอย่างเงี้ยอาจจะ work ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าคาซาเดเนี่ยสุดท้ายจะถูกทีมไหนตกไปนะจะเป็นโตริโนหรือเปล่าหรือจะเป็นนาโปลีนะนาโปลีตอนนี้ก็คั่วแชมป์เซเรียอาอยู่ด้วยเหมือนกันอยู่หัวตารางเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายจะย้ายไปอยู่ที่ทีมไหนนะ โอเคเอาก่อนจะไปที่สามข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องบดินทร์มีเรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นรายงานนะโอ้โหจากไซมอนจอห์นสันนะครับผมแล้วก็มีฟลอริอันเพลเทนเบิร์กนะแล้วก็แพทริกเบเกอร์ด้วยนะครับผมมีฝั่งเยอรมันแล้วก็ฝั่งอังกฤษเลยนะไซมอนจอห์นสันนะครับผมบอกว่าชูเมก้าเนี่ยได้รับความสนใจจากสโมสรในพรีเมียร์ลีกแล้วก็เยอรมันรวมถึงอิตาลีด้วยแต่เชลซีเนี่ยยืนยันชัดเจนว่าจะพิจารณาขายก็ต่อเมื่อได้รับข้อเสนอที่ราคา สี่สิบ ล้านยูโรซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญาของเขานะครับผมมีการพิจารณาที่จะปล่อยยืมตัวที่ชุกเมให้ชุกเมกาไปที่ซาลซ์บูร์กด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ย ถ้าไปที่ซาลซ์บวกเนี่ยต้องเรียกสามตัวเนี่ยกลับมาไม่ว่าจะเป็นเคเลบไวลี่นะครับผมยอเย่เปโตวิชนะหรือไม่ก็เป็นอังเดรซานโตเนี่ยกลับมาด้วยเหมือนกันเพื่อจะแทนในสล็อตของสามคนนี้นะครับผมและแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดเนี่ยบอกว่าชูเมก้าเนี่ยหวังว่าสโมสรเนี่ยจะยอมลดค่าตัวลงมานะจะทำให้การย้ายตัวเนี่ยมันง่ายขึ้นในอีกไม่กี่วันที่กำลังจะถึงนี้ด้วยเหมือนกัน ฝั่งของเยอรมันนะครับผมบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีทีมที่เพิ่มเข้ามานะนั่นก็คือดอร์ทมุนด์นะครับผมกำลังติดตามดูฟอร์มของชูเมก้าอยู่นะครับผมแต่อย่างใกล้ชิดเลยนะชูอูเมก้าเนี่ยมีสัญญากับเชลซีจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด นะและดอร์ทมุนด์เนี่ยกำลังมองถึงการเสริมในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกซึ่งเชลซีเนี่ยพร้อมจะปล่อยแบบยืมตัวด้วยเหมือนกันนะอ่ะ ทิ้งท้ายจากแพทริกแบเกอร์ของสกายเยอรมนีเหมือนกันบอกว่าชูเมก้าเนี่ยอยู่ในลิสต์เป้าหมายของดอร์ทมุนด์นะครับผมเนื่องจากว่าเขาเนี่ยกำลังมองหามิดฟิลด์ตัวรุกอยู่ด้วยเหมือนกันชูเมก้าเนี่ยกำลังดิ้นรนนะภายใต้การคุมทีมของมาเรสกานะซึ่งเชลซีพร้อมจะปล่อยยืมตัวในตลาดนี้เลยเหมือนกันนะครับผมโดยมีค่าฉีกสัญญาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านยูโรนะแต่ราคานี้มันก็สูงเกินไปสำหรับดอร์ทมุนด์อยู่ดีด้วยเหมือนกันนะ คือถ้าผมว่าถ้าไปดอร์ทมุนด์ผมว่าเกิด เกิดผมว่าเกิดแน่ๆอาจจะเล่นได้แบบ เออจูดเบลเลยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะจูดเบลลิงแฮมนะเออประมาณนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยจะจริงจังแค่ไหนจะยืมตัวไปลองใช้ดูก่อนหรือเปล่าแล้วพวกออปชั่นซื้อขาดอะไรประมาณอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะอ่ะติดตามมาต่อไปแล้วกันนะว่าอนาคตของชูบูเมกาจะย้ายไปอยู่ที่ทีมไหนมีหลายทีมเยอะขึ้นแล้วด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมก็เป็นขาออกเหมือนกันแต่เป็นเบนชีเวลนะครับผมรายงานจากไซมอนจอห์นสันนะแล้วก็แมตต์ลอนะครับผมไซมอนจอห์นสันแอตติกยูเคเนี่ยบอกว่าเชลซียังหวังที่จะปล่อยชีเวลเนี่ยอย่างที่บอกนะครับผมไปให้เร็วที่สุดด้วยเหมือนกันนะแล้วก็แมตต์ลอเนี่ยเชลซีเนี่ยหวังว่าชีเวลเนี่ยจะย้ายทีมในเดือนนี้เลยนะและเตรียมที่จะปล่อยยืมตัวเขาด้วยเหมือนกันนะครับผมเพื่อช่วยให้เล่ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนะและเชลซีเนี่ยไม่อยากจะปล่อยยืมตัวนักเตะซีเนียร์ภายใต้ของผู้บริหารใหม่ตอนนี้แล้วนะครับผมแต่ยกเว้นชีเวลเนี่ยแหละที่ไม่เข้าระบบและสไตล์การเล่นของมาเรสกาด้วยเหมือนกันนะ เอาจริงๆก็คือทำยังไงก็ได้อะให้ย้ายออกไปนะครับผมแล้วก็หวังว่าจะย้ายออกในตลาดนี้เลยนะเพื่อจะลดเพดานค่าเหนื่อยแล้วก็เอาค่าเหนื่อยที่จ่ายให้ชีเวลเนี่ยไปจ่ายให้นักเตะตัวใหม่ที่จะดึงเข้ามาอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมอันจริงๆน่าสงสารเหมือนกันแต่ก็อยากให้ย้ายทีมแล้วอะไม่งั้นก็อยู่กันแบบนี้นะแล้วแบบสุดท้ายน้องมันก็ไม่ได้เล่นไม่ได้ไม่ได้โชว์ฟอร์มอะไรมันยิ่งทำให้ราคาเนี่ยตกลงไปเรื่อยๆด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยชีเวลจะย้ายไปอยู่ที่ทีมไหนนะครับ โอเคเอาไปทิ้งท้ายข่าวสุดท้ายข่าวน่ายินดีหน่อยนะครับผมตู้เต็มหมดแล้วมั้งอันนี้นะครับผมโคพาเมอร์หลังจากที่บอกไปนะว่ามีลุ้นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนลูกยิงยอดเยี่ยมประจำเดือนสุดท้ายได้ลูกยิงยอดเยี่ยมประจำเดือนมานะก็คือนัดที่ยิงกับฟูลแลมเข้าไปนะครับผมที่หลบไปสามตัวแล้วก็ยิงเสาแรกเข้าไปสวยๆเลยนะครับผมก็ดีใจกับโคพาเมอร์ด้วยแล้วกันนะใครที่โหวตก็ขอบคุณผลโหวตจากจากแฟนๆของเชลซีแทนน้องด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะโอ้โหอย่างที่บอกตู้เต็มหมดแล้วไม่มีที่ให้เก็บแล้วมั้ง <laughs> ก็ต้องไปซื้อโกดังแทนแล้วมั้งอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของบดินทร์มีเรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมที่บอกวันนี้ข่าวเยอะมากเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับผมอ่ะฟังกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมคิดเห็นไงคลิปวันนี้นะเอ็นคุนคูพร้อมย้ายหนีแล้วนะครับผมอ่ะก็ถ้าย้ายนะเชลซีก็จะมีพื้นที่มีสล็อตสำหรับกองหน้าคนใหม่ด้วยเหมือนกันก็รอดูว่าจะเป็นใครนะครับผมแล้วก็ เชลซีอ่ะใครอยากได้ไมนูมั่งอ่ะลองแชร์มาดูแล้วกันแฟนๆคนไหนอยากได้ไมนูหรือไม่อยากได้ยังไงอ่ะคิดเห็นยังไงคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมลาคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย